เต่าแล้วมันบอก
<laughs> สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
FC ทุกผู้ทุกคน
มันสิขาหัก
น้องลูกมัน
วันนี้ก็ฮั้วเฉ่าเย่าได้นำงัวเข้ามาใหม่เด้อครับเด้อ เป็นงัวแม่ลูกเนาะครับเนาะแม่ลูกลูกผู้ครับ
แม่เพิ่น
วันนี้ก็17เดือนมกราคมพ.ศ. 2565ครับผม เนี่ยนะครับงัวแม่ลูกนี่เด้
รอไว้วัน
รอจังไดผู้ชายเด้นั่น
อครับเด้อ
เอา
โอ้ไม่ยิ่งเด้นั่น
นี่หมดผู้ชายตัวมันรอ
เขาบิวตี้ก็ดอก
มียิ่งเด้นั่น
โอ
ตาไหม้ โอ้ย
ยพูดว่าอีหล่าว่ะ
มันสั้นหนามันเลยเนาะ
นั่นแหละครับ
อืม
KF31 เข้ามาอีกแล้วครับ นี่นะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกผู้ครับ
นา มันสั้นหนามันเลยเนาะ
ตัวแม่กันนี่แหละครับ KF31 ครับผม
เมื่อขี่เส้ดากเส้รถกูซะเด้อ
มา แม่กุ๊ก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 
พูด
น้ำ
กุ๊ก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 
หาเพิ่มหมด
หวานน้ำหวานคือน้องน้ำหวานค่ะ
กุ๊กกุ๊ก
น้ำหวานนี่ตับหวาน
น้ำหวานค่ะไม่ใช่ตับหวานค่ะน้ำหวานค่ะ
นี่ครับลูก KF31 ที่เป็นแนวนี้เด้อครับเด้อ ที่ให้เบิ้งนะครับเนาะ FC ทาง อีหยังก็ล่ะโอ้นี่แหละครับ นมเพิ่นสีหลายนะครับเด้อพวงนมเพิ่นสีหลายนั่นแหละครับพวงนมเพิ่น
ตา
ขนาดตัวซ้ำนี่กับซ้ำนี่แหละครับ
ตา
ชูแวงชูแวงชูแวง
กินนมกันหรอล่ะ
นั่นแหละครับ
ที่ว่าไงจ้องหนูจำบ้านเลขที่บ่ได้
เบิ่งเอาเลยครับเนี่ย นี่แหละครับของ KF31 ที่เป็นแนวนี้บัทุกตัวนะครับเด้อ
จักเดียวจักเดียว
นี่แหละครับ
ใจกินเหล้าบ่ลูกแกไม่กินหลายมันเมาเลย
เวิร์บเวิร์บเวิร์บแนวนี้แหละครับผม
เออพ่อ
KF31 ของแท้เลยนะครับเนาะ
มันไปจีบหลายเว้ยมันสิหัก เฮ็ดบาปมันหลายเว้ยบ่แม่นแนวสิมากิน
นี่นะครับแผ่นหลังเพิ่นบานครับเบิ่งเอาเลยครับ นั่นนะครับ
เพิ่นเอาเราให้มันกิน
เงาหางเพิ่น เงาหางเพิ่นใหญ่เป็นใหญ่ครับนี่
ให้หนังมาโอ้ให้จังไหนบ่ะอืม
แผ่นหลังกว้างเป็นกว้างนะครับเด้อ
พากันเฮ็ดหยังบ่ะ
นี่นะครับ KF31 ที่ออกมาแบบนี้ทุกตัวนะครับเด้อ ตัวน้ำของมาใหม่เพิ่งได้10 มือครับนั่น
ให้แม่เมา
เป็นงัวแม่ลูกลูกผู้ แม่ลูกชุดนี้ก็พอพันธุ์เพิ่นกับ KF31 คือกันครับเบิ่งเอาเลยครับหนาคือกันเลยนะครับเนาะ เป็นในหมักหำน้อย หำใหญ่แล้วบ่หำบ่ท่านใหญ่แล้วครับคันแนวนี้ หมักหำน้อยหำบ่ท่านใหญ่แล้วครับ เพิ่นนะครับ นะครับตัวแม่เพิ่น เอิบเอิบนู่นแหละครับโอ้อยากเป็นพ่อพันธุ์ว่าซั่น ผู้ใดอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์ม้าว่าซั่นครับ งัวแม่นี่ลูกแรกเด้อครับเด้อ ที่ FC คอมเมนต์มาหานะครับเนาะโอ้ งัวลูกแรกเป็นหยังคือสิอัน หัวนมยาวแถวท่านนี่แหละครับ ยาวบ่ยาวเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นั่นแหละครับหัวนมเพิ่น ลูกเพิ่นหัวจะจัดการหัวนมได้สองหัวนะครับเนาะ อีกสองหัวหลังบ่ทันจัดการมันได้ครับผม นั่นแหละครับหัวนมยาวบ่ยาวก็เบิ่งเอานะครับเนาะนี่แหละครับงัวลูกแรก พูดนะครับ FC เพิ่นก็ขอความรู้น้ำนะครับเนาะไทยทำให้เพิ่นเบิ่งนะครับ นี่นะครับงัวลูกแรกเลยครับนี่ เชื่องเชื่องอีกต่างหากนะครับเนาะงัวแม่นี่ เพิ่งน้ำเขาคอกครับผม พูดนะครับหัวนมเพิ่นเบิ่งเอาครับยาวบ่ยาว งัวลูกแรกคือหัวนมยาวแถบเพิ่นว่านี่แหละครับตัวนี้ก็ลูกแรกของแท้เด้อครับเด้อ บ่ได้ตัวนะครับเนาะ ตัวลูกเพิ่นก็เพิ่งเกิดครับผม หัวจะจัดการหัวนมได้สองหัวครับผม นั่นแหละครับยาวบ่ยาวเบิ่งเอาครับหัวนมหัวลูกแรกนะครับเนาะ หัวตัวใหญ่ก็ธรรมดาครับผมทุกตัวนะครับเด้อ หัวนมก็ค่อนข้างยาวทุกตัวที่แหละครับผม นั่นแหละครับ ความใหญ่ความยาวแม่เพิ่น แผ่นหลังเพิ่นนี่เหลือกินเหลือใส่เด้อครับเด้อ เงาหางใหญ่เป็นใหญ่ครับผม โอ้นะครับแผ่นหลังเพิ่น ความสูงเพิ่นนี่150ถึง155บวกขึ้นไปเนาะครับเนาะ กีมีอมดำอมแดงครับผม ในด้านหางเพิ่นบาดครับเบิ้งเอาเลยครับคุณเนาะครับหางเพิ่น จุจีดินกักเนาะครับเนาะนี่แหละครับสเปคของฮั้วเฉ่าเย่า บันท้ายเพิ่นก็ต้องแนวนี้เนาะครับเนาะ เชฟบะเนาะครับ คุณชอบไหมล่ะไหมล่ะผู้ชายเนาะครับ ชอบงัวตรงไหนไหนไหนเนาะครับฮั้วเฉ่าเย่าก็มักแนวนี้แหละครับ บั้นท้ายว่าบางที่เนาะครับเนาะสเปคฮั้วเฉ่าเย่าเลยครับผม พูดนะครับ ความใหญ่ความยาวความสูงความเชิด ลึงคอลึงท้องหลายเป็นหลายครับผม ความย่นความย่อนกับว่าแพ้ตัวใดเนาะครับเนาะ ถือสเปคฮั้วเฉ่าเย่าก็จัดเข้ามาคอกทันทีแหละครับผม นี่แหละครับตัวลูกเพิ่น ได้10 มือนะครับเนี่ยเนาะนี่แหละครับผม เป็นยังมาคำหน่อยหำบัวท่านใหญ่ท่านแถวนี่บักค่านี่ นะครับ นี่แหละครับความย่นความย่อน ก็มีให้แฟนเพจแฟนคลับเห็นตามนี้เนาะครับเนาะตัวลูกเพิ่น หาเหนียวหาคนเฮ้ย นี่แหละครับตัวใหญ่เพิ่น KF31 จำนายเด้อครับเด้อ ตัวเมียเพิ่นสิพานรอบเด้อครับเด้อตัวนี้เนาะครับเนาะ KF31 แผ่นหลังใหญ่เป็นใหญ่ครับ เปิดราคาให้แฟนเพจแฟนคลับฟังเด้อเนาะครับเนาะ เวิร์บเออนั่นพอพันพอพันครับ เป็นไหนข่อยว่าซั่นเพิ่นว่า มักบ่ว่าซั่น เพิ่นนะครับบรรทายเพิ่น ขนาดเพิ่งได้10 มื้อเนาะครับเนาะ พูดนะครับ อ้าวบักคำน้อยนี่มันไปส้นเก่าให้หยัง นี่นะครับงวดที่ได้2 เดือนกว่านะครับเนาะแผ่นหลัง กับได้10 มื้อเบิ้งเอาเลยครับพอพัน ความแตกต่างก็จะเป็นแนวนี้เนาะครับเนาะ เอาครับ บอกเมื่อโดนกะ สิพาไปเบิ้งแม่นี่นะครับเด้อ แม่ตัวนี้เนาะครับเนาะ ผสม YZ 116116ไว้ครับผม นี่เนาะครับตัวลูกเพิ่น KF31 ก็สิออกมาสิแหละครับผมหวยนมไหลเนาะครับเนาะ นมเพิ่นก็สิแนวนี้แหละครับทุกตัวนะครับเด้อ เวิร์บเวิร์บพุ่นนะครับกองอัญญะครับผม นี่ครับฝากถึง FC ที่ผู้เพิ่นเอา แม่เท้าบดๆไปเนาะครับเนาะนี่แหละครับ KF31 ของแท้คือกันครับจะเป็นแนวนี้เนาะครับเนาะ นี่เพิ่นตัวน้อยๆอย่างนี้นะครับเด้อ3 เดือนเนาะครับเนาะ3 เดือนก็ยังซ้ำนี่ครับผม นี่ครับตัวแม่เพิ่นสมไว้แล้วเนาะครับเนาะ สมไว้กับพอพันกับ YZ116 มีใบมีหลอด นี่คลิปยืนยันให้เบิ่งครับว่าผสม YZ116 จริงเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผม นี่แหละครับเจ้าแม่เพิ่น คลิปใบหูดำ พอเขาเพิ่นกระดำ เพจเพิ่นเริ่มเหี่ยวเขาทุกมือทุกมือนะครับเนาะ นี่นะครับผู้ที่ติดตามคลิปฮั้วเฉาเย่าประจำอยู่ก็คือสิหูอยู่เนาะครับเนาะ ก็คือสิเห็นอยู่นะครับผม ผ่านรอบสองรอบกะฮั้วเฉาเย่าก็สิ เปิดไว้ราคาเก่าแล้วครับเด้อ เมื่อกี้มือกับผ่านรอบแล้วครับผม มีแนวโน้มจะผ่านนะครับเพราะว่าฮั้วเฉาเย่าก็สังเกตอาการติดสัดเพิ่นดีอยู่นะครับเนาะน่าจะผ่านรอบนะครับ นะครับแผ่นหลังเพิ่น จอมเพิ่นก็อยู่ดีนะครับเด้องัวแม่นี่
แต่แยกจะเข้าไปกินน่ะ แต่ก่อนถ้าเกิดได้เข้าไปนี่โอ้ย
นี่นะครับแม่นี่นะครับเด้อ ยังเปิดไว้ราคาเก่าอยู่เด้อครับเด้อ แม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ 95,000แต่ว่าถ้าเช็คทองผ่านแล้วก็สิ ขออนุญาตเปิดราคาขึ้นอีกเนาะครับเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังเปิดราคาเก่าอยู่ครับผม ซื้อหนึ่งได้สองถ้าแฟนเพจแฟนคลับขึ้นมากอยากได้ก็ ด่วนและด่วนแอนแอนแอนด่วนนะครับเด้อ แต่โดนก็นี่เช็คทองได้ก็สิเปิดอีกราคาหนึ่งเนาะครับเนาะ เอาละครับผม คลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับก็คือสิเบิ้งย่างจุใจเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ แฟนเพจแฟนคลับ FC สู่ขู่ทุกคนที่ติดตามคลิปฮั้วเฉาเย่าอยู่นะครับเนาะคลิปนี้ก็ จบคลิปไปซ้ำนี้แหละครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ นั่นครับลูกได้10 เดือนเมืองเอาเลยครับผม พอพันกับ KF31 เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ